ครับผมพรพระบ้านพุทธคุณแรงนะครับ วันนี้เพื่อนผมถือถุงนี้มาฮะมาให้ผม มาปล่อยบอกว่าเอาพระเนี่ยจะมาปล่อยให้ผม สองพันแต่เหมือนเดิม แบบ เปิดใจเลย แบบไม่ต้องเปิดดูฮะเปิดใจไปเลยเพื่อนมันบอก ผมก็เลยถามมันว่า ถ้าเกิดว่าข้างในเนี่ยมันเป็นพระเลี่ยอะไรเนี่ย พระข้างในเนี่ยมันเป็นพระเลี่ยอะไรแล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ยกูไม่ขาดทุนแย่เลยวะ มันบอกเอาไปเลยเพื่อน รอบที่แล้วมึงก็ได้กำไรไปตั้งเยอะนะไม่ใช่เหรอ เนี่ยรอบนี้กูวัดใจไปเลยเพื่อนไม่ต้องเปิดดู ผมก็เลย ผมก็เลยบอกเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวกู ขอต่อมึงพันห้าได้ไหม มันก็ อึกอึกอักอักเลยบอกเอาเอาก็ได้พันห้ากับพันห้า ผมก็เลยว่า เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันดูว่าไอ้พระถุงเนี่ยที่เรายังไม่ได้ดูเนี่ยไม่เปิดดูเนี่ยมันเป็นอะไรมั่งฮะ ก็มาดูเขาข้างในมีอะไรมั่งฮะอันนี้อันนี้เป็นกล่อง อันนี้เป็นกล่องนะเป็นกล่องเนี่ยเป็นกล่อง อันนี้อันนี้เป็นพระครับเป็นเป็นถุงนะฮะเป็นถุงนะฮะไม่รู้เป็นพระหรืออะไรหรือเปล่า ครับขออภัยด้วยนะข้างบ้านอาจจะเสียงดังนะเนื่องจาก บ้านอยู่ผมอยู่ในชุมชนนะเป็นบ้านเช่า อันนี้นี่นี่อันนี้ เป็นยัน อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยรื้อค่อยค่อยรื้ออันนี้อันนี้เป็นกระตุดฮะอันนี้เป็นกระตุด เดี๋ยวนะฮะ ออกมาก่อน เดี๋ยวออกมาออกมาวางเรียงเรียงก่อนว่ามีอะไรบ้างครับ ก็เอาออกมานะฮะก็กองแบบเหมือนกองสุ่มเลยฮะอันนี้ก็เป็นเป็นพระ ก็ก็มีทั่วไปแล้วก็มีไอ้นี่ฮะอันนี้อันนี้มันมันแยกไปเพื่อนผมมันแยกไว้ในกระป๋องเลยเป็นเป็นชุดสมเด็จ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดู องค์นี้ก่อนองค์แรกฮะองค์นี้เป็นจอบใหญ่นะครับเพื่อนๆดูฮะ เบอร์มานี่ฮะจอบใหญ่รุ่นพิเศษนะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ทันหลวงพ่อเงินนะฮะอันนี้ไม่ทันหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ด้านหลังนะฮะนี่จะเขียนว่า นี่ฮะ นี่ฮะหลวงพ่อเงินรุ่นพิเศษฮะ ดอกแรกก็โดนแล้วครับเพื่อนๆอันนี้ปลอมครับเพื่อนๆดูฮะสังเกตเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ผมเพื่อนๆจะให้ดูก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูฮะ ครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะตัวหนังสือเนี่ยฮะตัวหนังสือเนี่ยฮะตัวหนังสือเนี่ย มันจะแบบ บิดเบี้ยวแล้วก็เหมือนกับแบบเป็นถอดมันติดพืชกันไปหมดนะฮะ องค์นี้นะฮะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าองค์นี้แท้เนี่ยอันนี้มีสองปิงโดยทำเดี๋ยวเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยซึ่งเหมือนเป็นแบบเป็นแบบปั๊มปั๊มเพิ่มอ่ะเป็นปั๊มเพิ่มดูฮะองค์แรกกระปลอมซะแล้วไอ้เพื่อนเอ้ยดูดิ ดูดิข้างด้านหน้าด้านหน้าก็สวยนะฮะลึกดีฮะ องค์นี้ถ้าแท้ก็แทบจะได้กำไรตั้งแต่องค์แรกเลยฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็นจอบใหญ่ฮะ สร้างเมื่อสมัยหลวงพ่อเปลืองฮะถ้าแท้ก็สวยๆก็อยู่ประมาณ พันขึ้นถึงสองพันสามพันแล้วแต่ฮะแล้วแต่ความพอใจฮะ แต่องค์นี้ไม่ใช่ครับดูว่าเพื่อนๆดูฮะ มันแบบมันติดพืชไปหมดฮะ ดูกันง่ายๆแค่นี้ก็ก็ก็รู้นะครับ อันนี้เทียมครับ ผมจะสุ่มให้ดูจะให้ดูหมดก็ไม่ไหวนะอันนี้ดูดูดูตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็น นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อคูณฮะอันนี้ก็ปีสามแปดนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆดู นี่ฮะเอาเอาขออภัยอันนี้ปีสามเก้า อันนี้ปีสามเก้าหลวงพ่อคูณอันนี้แท้นะครับอันนี้แท้นะฮะ เพื่อนๆดูฮะ ดูจากหูจากหูก็ถูกต้องจากองค์ก็คมชัด ด้านหลังก็คมชัดฮะ อันนี้เป็นปีสามแปดอันนี้อันนี้ปีสามแปด อันนี้ก็แท้ฮะ ดูจากหู ดูคมชัดหมดฮะ นี่ฮะ แล้วก็องค์นี้ องค์นี้ก็ปีสามแปด แต่หลวงพ่อคูณท่านสร้างเยอะนะครับ แล้วก็มาถึงองค์นี้ฮะองค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณ นี่ฮะเพื่อนๆสังเกตดูฮะคมชัดไหมครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณ รุ่นพิเศษฮะนี่เพื่อนๆดูฮะ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดฮะองค์นี้เป็นยังไงฮะเพื่อนๆองค์นี้เป็นเนื้อกระไหลทองเป็นหลวงพ่อคูณรุ่นแรกที่ออกจากวัดบ้านไร่นะครับ นี่คือเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณฮะ รุ่นแรกฮะที่ออกจากวัดบ้านไร่เลยฮะ มันมีสองอย่างนะฮะเพื่อนๆผมจะอธิบายอธิบายให้ฟังก็คือ เมื่อ รุ่นแรกของหลวงพ่อคูณจริงๆก็คือออกวัดแจ้งนอกคือปีหนึ่งสองฮะอันนั้นที่ออกที่ออกที่วัดแจ้งนอกตอนนั้นหลวงพ่อคูณยังไม่ได้ยังไม่ได้สร้างพระก็เลยวัดแจ้งนอกก็อาศัยชื่อหลวงพ่อคูณไปสร้าง ไว้อันนั้นเป็นรุ่นแรกจริงๆของหลวงพ่อคูณนะแล้วก็ที่ออกวัดบ้านไร่แท้ๆเลยก็คือรุ่นนี้ครับ เนี่ย ขอขออภัยครับ เนี่ย นี่ฮะ เป็นรุ่นพิเศษหลวงพ่อคูณที่ลึกที่ระลึกนะที่เขาเขียนไว้นะที่ระลึก สร้างกุฏิวัดสระแก้วฮะอันนี้เป็นที่ระลึกฮะแต่จริงๆออกที่วัดบ้านไร่ฮะก็คือเป็นรุ่นแรกฮะปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดรุ่นแรกของหลวงพ่อคูณนะดูสิฮะเพื่อนๆคมไหมฮะ อันนี้เหรียญไม่บวมนะครับ โอกาสแท้ก็มีสูงนะเอาแล้วว่าเอาแล้วว่าไม่ขาดทุนแล้วเว้ยพอได้พอได้เว้ยอันนี้ถัดถัดเปลี่ยนถัดไปครับอันนี้เป็นกระตุดฮะ ผมเรียนตามตรงเลยคือผมไม่ไม่ไม่ชำนาญทางด้านนี้ผมไม่แน่ใจว่าข้างในจะเป็นแบบเป็นลูกปืนหรือว่าเป็นอะไรอะแต่ว่าจับขอบเป็นเป็นกรอบเงินแท้เลยนะเป็นเงินแท้ฮะนี่ดูนะเพื่อนๆดู เป็นเงินแท้อันนี้แต่ตัวส่วนนี้น่าจะเป็นสแตนเลส เนี่ยแต่ตัวตัวกรอบเนี่ยเป็นเงินแท้ อันนี้เป็นกระตุด โหหนักน่าดูเว้ย <laughs> ไม่รู้หลวงพ่ออะไรครับ แล้วก็องค์นี้เป็นหลวงพ่อพัดฮะ พ่อพัดอันนี้เป็นเหรียญลงยาสามสีนะฮะ ลงยาสามสีก็จะมีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีส้มฮะนี่ รุ่นนี้เขาเรียกรุ่น พยัคฆ์แสนล้านฮะ นี่ฮะเอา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 พอพอตีตื้นมาได้เลยเว้ยพอได้พอได้พอได้แล้วก็อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน ใหม่ฮะ เป็นสร้างมารุ่นใหม่น่าจะเป็นยุคที่เขามีปัญหากันตอนนี้นะที่ว่าสร้างเป็นพุทธพาณิชย์แล้วฮะอันนี้ไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้เป็น หลวงปู่ทวดฮะ วัดห้วยมงคลฮะ จะมีอยู่สององค์ครับนี่ฮะสององค์เอาพอได้พอได้ปู่ทวดวัดห้วยมงคลนี่เขาก็พอเล่นหาอยู่ในแบบในพื้นที่ฮะ แล้วก็เหรียญนี้ ผมไปเร็วนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรฮะ ที่ระลึกสร้างอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ฮะ อันนี้สร้างที่พัทยาฮะ อันนี้อันนี้ก็แท้ครับ แล้วก็มาดูสมเด็จกันดีกว่า โอ้สมเด็จนี่ดูยากอ่ะนี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้อันนี้ถ้าดูกันจริงๆก็เดี๋ยวจะ ถอดออกมาเลย อันนี้เป็นพิมพ์สามชั้นฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่เห็นหน้าเลยฮะอันนี้เป็นพระกุบางคุณพรมครับเพื่อนๆแต่ว่าผมต้องต้องไปเช็คก่อนนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันแท้หรือเปล่าแต่แท้ก็หลายแสนพันห้า เอาวะแต่ว่าไม่แน่ใจฮะอันนี้เป็นแบบพระกุบางคุณพรมนะครับ มองจะแทบจะไม่เห็นองค์พระนะแต่เป็นสามชั้นฮะ เดี๋ยวว่างๆผมจะแยกเป็นปีกย่อยเป็นมาตีกล้องให้ดู อันนี้แบบเราจะไปเร็วนะฮะองค์นี้ฮะองค์นี้ นี่พระบ้านผมนะเป็นไง เพื่อนๆรู้ไหมฮะอันนี้เป็นอะไรฮะ อันนี้เป็น สมเด็จเกศโยเจ็ดชั้นนะครับ ดูเนื้อเนื้อแต่ผมผม ผมก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยแน่ใจว่าดูว่ามัน มัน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 ไม่มีรอยย่นมากเกินไปมากฮะปกติพระร้อยกว่าปีเกือบสองร้อยปีนี่มัน อันนี้ต้องขอไปเช็คก่อนนะแต่ว่ามันก็ดีอะได้มาได้มาได้ได้มาส่วนนะอันนี้ฮะ อันนี้ก็เป็นสมเด็จทั่วไป อันนี้ก็บางขุนพรหมนะครับ บะ นี่เป็นไงบางขุนพรหมแต่ว่าไม่ชี้ชัดนะฮะว่าแท้ปลอม แล้วก็มาดูนี่อันนี้อันนี้เป็น เป็นแบงค์บาท จะอุบออกมา อันนี้เป็นแบงค์บาทสมัยรัชกาลที่แปดฮะอันนี้เป็นปลอมฮะเพราะว่าน่าจะเป็นของที่ทางวัดเขาสร้างฮะนี่เห็นมียันนะแล้วผมดูกระดาษแล้วมันไม่ใช่ฮะเป็นแบบแบบกระดาษมันๆแล้วก็นี่ อย่างน้อยก็ตีตื้นมาห้าสิบบาทนะอันนี้แท้ครับแบงค์ห้าสิบแต่ว่ามันย่นหดไปหมดเลยฮะ แล้วก็เดี๋ยว หยิบนี่มันเยอะไปไปเร็ว อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับยันหลวงปู่ทวดครับเพื่อนๆดู ฟึบ นี่ เป็นไงล่ะผืนเบ้อเร่อเลยนี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ฮะ องค์นี้ก็แท้ฮะ นี่ฮะมีพร้อมคาถาเลย บูชาหลวงปู่ทวด อันนี้ก็ส่วนมากก็ ก็ก็อย่างที่พูดอะผมก็ยังไม่ได้เช็คอะไร มากมายฮะก็ในอันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายคล้ายๆแบบพระที่ว่าไปทำบุญมาแล้วก็จะได้มา มันไม่ใช่ว่าแท้ทั้งหมด อันนี้แต่ว่าอันนี้แท้นี่นี่นี่เหรียญจปรฮะเหรียญของ รัชกาลที่ห้า เดี๋ยว แกะเลยสดๆนี่ฮะแต่ก็เป็นยุคหลัง นี่ฮะ ไม่หลังแล้วฮะนี่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮะนี่ นี่ฮะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮะ เป็นเหรียญ นี่ในร้อยประจุลกาเขาเรียกเหรียญเหรียญจปรครบรอบเก้าสิบปีอ่ะ ขออภัยนะจะเบอร์หน่อย เนี่ย นี่ฮะสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบอันนี้สภาพแบบใหม่กิ๊กเลยฮะดูดิค่าไฟยังอยู่เลยอันนี้แท้ครับเอาพอได้พอได้พอได้ แล้วก็อันนี้ เป็นพระเนื้อดินนะ ผมก็ยังไม่ได้แกะดูฮะดูฮะ นี่ฮะเพื่อนๆภาพรวมเลยนะฮะเพื่อนๆเนี่ย ภาพรวมเลยก็คือ พันห้าเนี่ยผมก็ว่าพอสูสีสูสีนะฮะแต่บางองค์ก็ปล่อยไม่ได้นะฮะนี่ฮะ ก็ยังมีที่เรายังไม่ได้มันยังไม่ได้เช็คดูอย่างอย่างเงี้ยเป็นพระที่อันนี้ ที่เขาทำบุญแล้วก็แจกมาอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้นี่นี่มีสองร้อยเก้าเก้าอะไร ด้วย ก็ภาพรวมมันก็ ก็พอได้ฮะแต่ว่าไม่ถึงว่าจะมีกำไรอะไรมากมายฮะเนี่ย อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไร รุ่นแรกฮะอันนี้รุ่นแรกเจริญพรบน นี่ฮะ <coughs> ก็ ก็พอได้ฮะเพื่อนๆอันนี้ก็เหรียญ หลวงพ่อคูณรุ่นหนึ่งเดี๋ยวจะไปเช็คเป็นเนื้อกระไหลทองฮะไม่แน่ใจฮะ ครับคลิปนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะฮะอันนี้เป็นการเหมาฮะนี่ดูฮะเพื่อนๆกองสุ่มเลยยุ่มเลยนี่ข้างล่างยังมีอีกเยอะเลยนี่อันนี้อันนี้หลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคล ล้อพิมพ์ เขาเรียกพิมพ์อะไรนะ พิมพ์ทะเลทรงทะเลทรงเนี่ยผมมีสององค์อยู่แล้ว อันนี้ฮะอันนี้ กรอบเปล่าสร้อย อะไรเยอะแยะไปหมดนี่ครับ เพื่อนๆคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ไปก่อนนะครับผมพรพระบ้านพุทธคุณแรงนะครับสวัสดีครับ ปลอม